สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เรามาเจอกับ Mega Goal ของม .หนึ่ง นะครับ Unit แปด เป็น unit สุดท้ายของเทอมหนึ่งนะครับ เรามาดูกันว่าเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรครับ เริ่มนะครับ Mega Goal ม .หนึ่ง นะครับ Unit แปด What are you doing? คุณกำลังทำอะไรนะครับ เดาว่า unit นี้จะเป็นเรื่องของการเหตุการณ์ซึ่งกำลังกระทำอยู่ เราไปดูกันรายละเอียดกันข้างในนะครับ โอเคครับ ต่อครับ มาดู listening and discuss นะครับ มาดูว่าในเรื่องหน้าแรกเกี่ยวกับอะไรนะครับ ข้อหนึ่งเขาบอกว่า Are there internet cafe in your town? มีอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ไหมในในเมืองเรามีไหมนะครับ What is different What is different in this cafe from a cafe in your country? มีแตกต่างกันยังไงระหว่างในประเทศเรากับในอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ในนี้นะครับ ลองดูครับ ให้นักเรียนลองฟังดูนะครับ
one. Listen and discuss.
one. The attendant is watching T V.
two. Ryan is working online and drinking a cup of coffee.
three. Ashley and Jason are eating sandwiches.
four. Ken is reading a comic book.
five. Penelope is listening to music on an M P three player and looking at magazines.
six. Zach and Tom are playing video games.
seven. Susan is writing an email.
eight. Pedro is chatting to a friend online.
nine. Carol is surfing the internet.
ten. Anne and Victor are waiting for computers.
Hello, am I speaking to Matt? This is Julia. What are you doing? Oh, you're still at work. Me? I'm hanging out at the Cyber Cafe.
นะครับ ตามรูปลูกศรที่ไปเรื่อยๆนะครับ นั่นเลยก็จะเห็นว่าเป็นการกระทำซึ่งกำลังกระทำอยู่ทั้งหมดเลยนะครับ เรามาดูต่อนะครับ Quick check vocabulary name thing in the internet cafe ตั้งดูชื่อนะครับ ให้ใส่ชื่อใน Internet Cafe ข้อ B ครับ comprehension ตอบ yes หรือ no นะครับ ข้อหนึ่งเขาบอกว่า Julia is talking to Matt on the phone Julia กำลังคุยอยู่กับ Matt ใช่ไหม ใช่นะครับ ข้อสองก็บอก Ashley and Jason are playing video game สองคนนี้กำลังเล่นวิดีโอเกมอยู่ใช่ปะไม่ใช่นะครับสามครับ Ken is reading a book about computer กำลังอ่านหนังสือเกี่ยวกับคอมใช่ไหม ไม่ใช่ครับ ข้อสี่ครับ Anne is waiting for a computer กำลังรอคอมใช่ไหม ใช่ครับ ข้อสุดท้าย Pedro is talking to his parents online Pedro กำลังคุยกับคุณพ่อคุณแม่ออนไลน์ใช่ไหม ไม่ใช่ครับ Pair work ก็คืองานคู่นะครับ ลองดูครับ ลองฟังดูครับ
Two. Pair work. A.
What is Ryan doing?
He's working online.
What are Zach and Tom doing?
They're playing video games.
นะครับ What is Ryan doing? Ryan กำลังทำอะไรนะครับ He is working online. He is นะครับ นี่ present continuous นะครับหรือ present progressive เดี๋ยวจะได้อธิบายในตรงไวยากรณ์นะครับ What are Zach and Tom doing? Zach กับ Tom กำลังทำอะไรครับ ตอนนี้ใช้ are เพราะสองคนเห็นไหมครับ They they are playing video game กำลังเล่นวิดีโอเกมกันอยู่ครับ ไวยากรณ์ครับ present progressive tense คืออะไรครับ ก็คือเหตุการณ์ซึ่งกำลังกระทำอยู่นะครับ เขาบอกว่า use the present progressive for an action that are happening at the present moment นะครับใช้สำหรับเหตุการณ์ซึ่งกำลังเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนี้ขณะนี้เดี๋ยวนี้นะครับ อันนี้ประโยคบอกเล่าครับ affirmative I ใช้ am นะครับ verb to be am แล้วตามด้วย verb ing ครับ present continuous หรือ present progressive เนี่ยจะต้องมีประธานตามด้วย is หรือ am หรือ are แล้วแต่ประธานนะครับ และตามด้วย verb เติม ing ครับ อันนี้รูปย่อนะครับ อันนี้รูปเต็มนะครับ รูปเต็มนะครับ I am นะ I am working now. You are working now. He is working now. She is working now. We are working now. They are working now. Verb to be ต้องเหมาะสมนะครับ กับประธานดูตามนี้นะครับ อันนี้บอกเล่า อันนี้ปฏิเสธครับ ปฏิเสธเอา not ตามหลัง is am are เท่านั้นเองครับ I'm not working now ใช่ไหมครับ You aren't are not นั่นเองนะครับ He isn't working now. She isn't working now. We aren't ใช่ไหม are not ครับเนี่ย are not นะครับ มี not อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ รูปย่อนะครับ They are not working now นี่เป็นประโยคปฏิเสธ พอเป็นประโยคคำถามก็เอา verb to be ขึ้นหน้าครับ verb to be ที่เหมาะสมกับประธานอย่าลืมนะครับ เป็น are you working now? Am I working now? เห็นไหมครับ Is he working now? ไม่ยากนะครับ Are we working now? ตอบครับตอบรับ Yes, I am. Yes, you are แค่นั้นเองนะครับ verb to be ที่เหมาะสมกับประธาน ตอบปฏิเสธ No, I'm not เห็นไหมครับ not ไว้ข้างหลัง No, we aren't นะครับนะอันนี้เป็นประโยคตอบรับกับตอบปฏิเสธธรรมดาครับ present progressive tense นะครับ อันนี้ question with what แล้วก็ present progressive what แปลว่าอะไรนะครับ What are you doing? คุณกำลังทำอะไร I am working now นะครับ เอาคำว่า work มาใส่แทน do do แปลว่ากำลังทำกำลังทำงานครับเอาสิ่งที่ทำมามาใส่แทน do เท่านั้นเอง What is he doing? What is she doing? He is working now. What are you doing? We are working now. กำลังทำงานอยู่นะครับ โอเคต่อนะครับ Complete the conversation. You can use contraction ใช้รูปย่อก็ได้นะครับ ตอบให้ให้ให้สมบูรณ์นะครับ อันนี้เป็นประโยคคำถามเห็นไหมครับ มี ing แล้วตกลงก็ขาด verb to be นะ you ใช้อะไรครับ ครับผมลองทำดูนะครับ you นี่ใช้ are เป็น are you studying now นะครับ จากความรู้เมื่อกี้ครับ ลองเอามาเติมดู ลองมาดูเฉลยนะครับ Are you studying now? No, I'm not. Are you studying? คุณกำลังเรียนอยู่ปะ Yes, I am studying for English test. ฉันกำลังดูหนังสืออยู่นะครับ จะไปตอบภาษาอังกฤษ ข้อ สอง The children นี่เป็นพหูพจน์นะครับนี่นักเรียนต้องระวังต้องใช้ are นะครับ Are the children playing video game? No, they No, they aren't. They อะไรครับ They are watching T V กำลังดูทีวีครับ Are you watching T V too? คุณกำลังดูทีวีอยู่เหมือนกันป่ะ No No บอกแล้วครับ No, I'm not.
It's a kid movie หนังเด็กฉันเลยไม่ดู ข้อสาม Who Mary calling Mary คนเดียวนะครับ Who is ครับ She is calling her boyfriend หล่อนกำลังโทรหาแฟนเขานะครับ He ใช่ไหมครับ He he ก็จังจะ is ใช่ไหมครับ He is coming. Is he coming to the cafe? Yes, he is ครับ คิดว่าคงทำได้นะครับ Work with a partner ทำงานกับคู่นะครับ Ask and answer about the people ถามและตอบเกี่ยวกับคน ลองดูตามข้อนะครับ แล้วก็ทำดู What is Jake doing? Jake กำลังทำอะไร He is delivering mail ก็กำลังส่งจดหมาย อันนี้เจคแน่นอนหนึ่งเจคครับสองใครครับเนี่ย Mister Taylor อยู่ไหนครับ อยู่นี่ครับ Mister Taylor กำลังทำอะไรครับกำลังนั่งใช่ไหมครับ รอนกำลังทำอะไรครับ รอนสามใช่ไหมครับ อยู่นี่ครับ รอนกำลังฟังอะไรสักอย่าง อาจจะกำลังฟังเพลงฟังอะไรก็ได้นะครับ อ่าอันนี้ลองตอบดูครับ What is Jake doing? อย่าลืมว่ากำลังทำอะไร verb เติม ing นะครับถึงคนสุดท้ายคือ Miss Parker คนที่ แปด อยู่นี่ครับ Miss Parker นะครับ ลองทำดูแล้วส่งคุณครูนะครับ อันนี้ลองฟังดูครับ Jerry is talking to Nancy on the phone. Jerry กำลังคุยกับ Nancy ทางโทรศัพท์ครับ Complete the chart about Nancy's family. Complete the chart ก็อันเขียนให้เต็มนะครับ เกี่ยวกับครอบครัวของ Nancy นะครับ Write what each person is doing these days. แต่ละคนทำอะไรนะครับ โอเค ลองฟังดูนะครับ แล้วก็เติมครับ
Four. Listening. Jerry is talking to Nancy on the phone. Complete the chart about Nancy's family. Write what each person is doing these days.
Is this Nancy? This is Jerry Wilson speaking.
Hi, Jerry. How are things? Where are you? Are you still at college?
Yes, but I'm in town for a few days.
How are you doing?
I'm okay. How's your family? What's everyone doing?
Well, we're all fine. My father is still working in the bank. My mom is a happy grandmother. She's watching Carol's baby a lot these days. Carol's married, you know. She's working at a hospital. She has a little girl.
That's great. How about your brother?
Frank's at college. He's studying computers.
Frank at college? That's wonderful. And what are you doing?
I'm finishing high school this year.
No, I mean, what are you doing now?
Nothing special.
How about a pizza?
Good idea.
ชวนไปกินพิซซ่านะครับ เอาลองเติมดูตามที่ฟังเมื่อกี้นะครับ ทำงานในธนาคาร Watching Carol Baby กำลังดูลูกของ Carol Working at the hospital ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาล Studying computer at the college นะครับ Pronunciation ครับว่าเติม ing นะครับ ออกเสียงอิงอิงนะครับ ลองลองฟังดูครับ
Five. Pronunciation. Listen to the I N G ending. Then practice.
What are you doing?
I'm waiting for you.
What's she doing?
She's chatting with a friend.
What are they doing?
They're playing a video game.
นะครับ เติม ing ครับกำลังทำกำลังทำอะไรอยู่นะครับ verb to be และ verb เติม ing ครับ doing waiting chatting playing นะครับ ต่อนะครับ conversation บทสนทนาครับ ลองฟังระหว่างโลแกนกับแดนนี่คุยกันนะครับ แล้วดูว่าจะจบยังไงนะลองฟังก่อนครับ
Six. Conversation.
Hi, Danny. This is Logan.
Hi, Logan. What's up?
I'm at the mall. I'm checking out the movies.
What's playing?
The Road to Tripoli. It's an action movie with Alec McKay.
I'm a fan of action movies, and Alec McKay is my favorite actor.
Well, let's go and see it.
Your ending. What does Danny say? One,
I'm busy now. I'm helping my dad.
two,
I can't. I have homework.
three.
Good idea. I'm coming right away.
นะครับเขา กำลังมาดูหนังนะครับ มาดูว่าหนังเรื่องอะไร ปรากฏว่าคนที่โทรไปที่โทรไปหาเพื่อนเนี่ย เพื่อนเขาก็เป็นเซียนหนัง action movie เหมือนกัน ก็เลยชวนมาดูนะครับ มาดูว่าเขาจบยังไงนะ จบแล้วเขาอาจจะไม่มาครับแบบแรก I'm busy now ฉันยุ่งอยู่นะ I'm helping my dad กำลังช่วยพ่อทำงานอยู่ คนนี้นะครับ I can't I have homework มาไม่ได้นั่นมีการบ้าน Good idea อุ้ยดีจังเลย แสดงว่าจะมานะครับ I'm coming right now เดี๋ยวฉันมาเดี๋ยวนี้แหละนะครับ What's up ก็คือ what's happening ก็คือสบายดีหรือเปล่านั่นเองนะครับ Checking out ก็คือ looking for looking for information มาดูครับ มาดูก่อน มาหาข้อมูลครับ ต่อนะครับ นี่จากจากที่คุยกันเมื่อกี้นี้ครับ Where's Logan Logan อยู่ที่ไหนครับ At the mall ครับ What's he doing กำลังทำอะไรครับ Check out check out the movie ก็มาดูรายการหนังว่าหนังเรื่องอะไร What kind of movie is playing หนังชนิดไหนครับที่กำลังเล่นอยู่ หนังอะไรครับ Action movie นะครับ หนังบูครับ Role played นะครับอันนี้กำลังแสดงกับเพื่อนนะครับ The conversation with a partner change the movie and the ending ลองเปลี่ยนชื่อหนังลองเปลี่ยนตอนท้ายดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ about you ครับเกี่ยวกับเราครับ What movie are playing in your town หนังอะไรที่กำลังฉายอยู่ What kind of movie are they หนังที่กำลังฉายอยู่เป็นหนังเกี่ยวกับอะไร Who are the actors ดาราชายเป็นใครเหรอ What's your favorite kind of movie ชอบหนังแบบไหน นี่ science fiction นี่หนังหนังวิทยาศาสตร์ romance romance ก็หนังรักๆใคร่ๆนะครับ Thriller นี่หนังอาชญากรรม Comedy นี่หนังตลกครับ มันหนังก็มีหลายแบบนะครับ มาดู reading ครับก่อนก่อนอ่านนะครับ Look at the picture ดูรูปเหล่านี้นะครับ What place and activity สถานที่อยู่ที่ไหนและกำลังทำอะไรกันนะครับ Do you think the article is talking about คุณคิดว่าเนื้อเรื่องเนี่ยจะคุยกันเรื่องอะไร ดูนะครับ นี่กำลังเล่นอะไรทั้งอย่าง นี่กำลังเดินครับ โอเค ลองฟังดูครับ Teenagers favorite place ของวัยรุ่นเขานะครับ ที่ที่พวกวัยรุ่นเขาชอบไป ลองดูสิครับ ชอบไปไหนกัน ลองฟังดูแล้วดูเนื้อเรื่องนะครับ
eight. Reading.
Teenagers' favorite place. In some countries, they are called the mall generation. You walk into a shopping mall anywhere in the world, and what do you see? Teenagers are chatting, talking on cell phones, or sending text messages. They're eating snacks or drinking soda in the food court, shopping, or just hanging out. They are all wearing similar clothes and listening to the same music on their M P three players. Shopping malls are still teenagers' favorite place to meet friends and socialize. Malls have all the facilities teens want. There are lots of stores with the latest fashions, theaters are always showing the newest movies, arcades have the latest games, and sometimes bands are playing live music. Malls have several advantages as hangouts. They're safe and they're comfortable in all kinds of weather.
สถานที่ที่ไปก็คือพวกห้างพวกอะไรแบบนี้นะครับ ไปก็ไปเดินดูของไปหาอะไรกินนะครับ เดินฟังเพลงไปเล่นเกมอะไรอย่างนั้นนะครับ นี่สรุปโดยรวมให้ฟังครับ เป็นที่ที่วัยรุ่นชอบไปกันนะครับ ไปก็จะทำกิจกรรมคล้ายๆกันครับ ต่อนะครับ ข้อหนึ่งเขาถามว่า why are the teen called the mall generation in some ทำไมบางประเทศถึงเรียกว่า the mall generation นะครับ ก็คือวัยของแต่ละคนเขาจะไปต่างที่กันถูกไหมครับ เหตุผลเป็นอย่างนั้น Which mall activity are the same in your country? Mall activity ก็คือที่เขาไปแล้วก็ไปเหมือนเหมือนกันไปทำอะไรบ้างครับ เมืองไทยก็คงไปเดินดูของไปซื้อของไปทานอาหารอะไรแบบนั้นใช่ไหมครับ ก็ลองตอบดูครับ What are some of the advantages of mall as a place to hang out? Hang hang out นี่แปลว่าไปเดินเที่ยวเล่นนะครับคำตอบอาจจะตอบต่างกันนะครับ แต่ว่าจะไม่มีอะไรที่ผิดหรือถูกนะครับ แล้วแต่สถานที่ครับ เป็นอย่างข้อหนึ่งเนี่ยไปเจอเพื่อนไปหาเพื่อนนะครับ ไปพบเพื่อน ข้อสองก็จะต่างกันไปนะครับ ข้อสาม mall are safe safe ก็คือปลอดภัยนะครับ ไม่ต้องใช้เงินเยอะ สะดวกสบายนะครับ in all kind of weather อากาศแบบไหนก็ไปได้ครับ ฝนตกแดดออกไปได้หมดนะครับ เพราะมันอยู่ในร่ม Writing ครับ What do you think your family member and friends are doing นะ คุณคิดว่าครอบครัวของคุณและเพื่อนๆกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย ก็ present continuous หรือ present progressive นะครับ อย่าลืมประธานแล้วตามด้วย is am are แล้วตามด้วย verb เติม ing นะครับ ก็ลองเขียนดูครับ I think my brother is surfing the internet ฉันคิดว่าน้องชายฉันกำลัง surfing the internet ก็คือกำลัง หาความรู้ทางอินเทอร์เน็ตอยู่ครับ โปรเจกต์ครับ Choose a popular teenager hangout in your town เลือกสถานที่ที่วัยรุ่นชอบไปครับ Take some photos ถ่ายรูป or draw pictures วาดรูปก็ได้ครับ of the people there ของคนที่นั่นนะครับ Write what they are doing ให้บอกให้เขียนว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่นะครับ Present a report to the class ก็มาพูดให้เพื่อนฟังนะครับ ใช้ present continuous ครับ ประธานตามด้วย is am are ตามด้วย verb เติม ing วาดรูปนะครับ ว่าเขากำลังทำอะไรในศูนย์การค้าเท่านั้นเองครับ ง่ายๆครับ นี่คือ Unit แปด ครับ Present Progressive Tense นะครับ What are you doing คุณกำลังทำอะไรนะครับ เนื้อหาของเทอมหนึ่งจะหมดแค่ Unit แปด นะครับ ต่อจากนี้จะมีสรุปของ Unit ห้าถึง Unit แปด อีกนิดนึงก็จะหมดแล้วนะครับ ปลายเทอมแล้วอย่าลืมดูหนังสือนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตาม ติดตามวิดีโอต่อไปด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ